เมื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งงานเรียบร้อยแล้ว ก็มีความปรารถนาบุตร หรือว่าลูกที่จะต้องมาดูแลทรัพย์สมบัติเรา สิ่งที่มีความจำเป็นมากก็คือการเลือกลูก ลูกเนี่ยสามารถจะเลือกได้ คือคนที่มาเกิดเป็นมนุษย์ บางคนก็เป็นเทพบุตร บางคนก็เป็นเทพธิดามาก่อน บางคนก็เป็นมนุษย์มาก่อน แล้วก็ตายแล้วก็มาเกิด บางคนก็พ้นจากเวรกรรม พ้นจากสัตว์เดรัจฉานมาเกิด มาเป็นสัมภเวสีแล้วก็มาเข้าท้องเรา อีกประเภทหนึ่งก็คือมาจากสัตว์นรกหลุดมาแล้วก็มาเกิด ทีนี้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ผ่านการแต่งงานแล้ว อยากจะได้ลูกประเภทไหน ส่วนมากเทพบุตรเทพธิดาก็เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีใจบุญสุนทาน ในช่วงนี้ถ้าพ่อแม่ไม่โกรธมีหิริมีโอตตัปปะ ใส่บาตรทำบุญมีจิตใจชื่นชมยินดี เทพบุตรก็จะมาเกิด เพราะว่าบุญที่เราทำเนี่ยต้องพอๆกับพ่อแม่ลูกจึงมาเกิดได้ หรือบางทีก็เราเคยทำบุญกับลูกเรามาก่อนก็มาเกิด แต่บางทีก็ไม่ใช่สร้างบุญสร้างกรรมกับเรา เราเป็นคนโกรธ เป็นคนโมโหร้าย เป็นคนโลภ เป็นคนหลง ก็มีพวกที่ไม่ดีมาเกิดอยู่กับเรา ก็เป็นผู้ว่านอนสอนยาก หรือบางทีเป็นปู่ย่าตายายกลับมาเกิด ก็จะเป็นคนที่ดุ เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเรา สังเกตว่าบางลูกบางคนหลานบางคนเนี่ย ไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่เท่าไหร่ บางทีจะมาใหญ่กว่าพ่อกว่าแม่ซะอีก ก็เกิดจากการที่ปู่ย่าตายายได้กลับมาเกิด ก็มีอุปนิสัยเดิม ในความรู้สึกเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานก็มี ฉะนั้นเมื่อเราอยากจะได้ลูกที่ดีและอยากได้ลูกที่มีบุญมาเกิด เราก็จะต้องมีจิตเมตตากรุณา รู้จักให้อภัย นะ ใส่บาตร ทำบุญสุนทาน ปล่อยนกปล่อยปลา นะ มีจิตใจอบอ้อมอารี อย่างนี้ก็เป็นเทพบุตรเทพธิดามาเกิด ก็เป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่ายเชื่อฟังมีจิตใจดีงามเหมือนพ่อเหมือนแม่ เจริญพร